สวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มานำเสนอ รถบรรทุกมือสองนะครับเป็นรถพ่วงและรถ10ล้อตัวเดียวนะครับก็หลากหลายเลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็พยายามถ่ายมุมกว้างๆให้ คุณลูกค้าได้เห็นกันหลากหลายหรือว่าหลายๆคันนะครับ สำหรับคันนี้ก็เป็น Isuzu Deca นะครับ ตัวนี้มีทั้ง270และ320นะครับ เป็น Isuzu Deca นะครับก็ มาเก็บสีกันใหม่นะครับทำสีใหม่ทั้งคันนะครับ นี่เลยครับ เสร็จออกไปการันตีว่าสวยนวลเนียนเลยนะครับทำกันทั้งคันนะครับทุกซอกทุกมุมนะครับ เป็น Isuzu Deca นะครับ320 ก็มีนะครับ270 ก็มีนะครับสำหรับ Isuzu Deca นะครับ ตัวนี้นะครับมีทั้ง2รายการนะครับมีทั้ง320และ207นะครับเป็น Euro 2นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็แจ้งให้คุณลูกค้าทราบนะครับจัดไฟแนนซ์ได้ทุกรายการเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น รถพ่วงรถ10ล้อตัวเดียว ก็จัดได้ทั้งหมดเลยนะครับทุกรายการเลยนะครับและเป็นรถห้างทุก ชิ้นงานเลยนะครับ นี่นะครับเก็บรายละเอียดทำกัน ตกแต่งความสวยงามกันแบบทุกซอกทุกมุมนะครับไม่ว่าจะเป็นช่วงล่างหรือเป็น ภายในหัวเก๋งกระบะนะครับ เก็บงานกันแบบพร้อมใช้นะครับ ราคาก็ไม่แพงนะครับไฟแนนซ์ก็ใช้เงินดาวเกือบจะไม่ต้องใช้เลยนะครับ ถ้าเครดิตดีนะครับเกือบจะฟรีดาวทุกรายการนะครับ สนใจก็มาดูรถกันนะครับอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ หรือจะสอบถามรายละเอียดก่อนก็โทร 0926670899 นะครับ หรือจะแอดไลน์เข้ามาสอบถาม ขอรูปภาพเพิ่มเติมก็เบอร์โทรศัพท์ที่มีไลน์ก็โทร 0879481821 นะครับ ตัวมาตะกี้เป็นฮีโน่380นะครับ ราคาก็ประมาณล้านกว่าบาทนะครับไฟแนนซ์ก็ถ้าเครดิตดีก็เกือบจะฟรีดาวน์นะครับ ตัวที่เห็นกระบะอยู่นี้เป็น Isuzu 360 แรงม้า FXZ โน่นเลยครับตัวนู้นเป็น 308 นะครับฮีโน่เมกานะครับ380 แรง ตัวนี้กระบะดัมสมิธตัวนี้ก็เป็น Isuzu FXZ นะครับ360 แรงม้าตัวนู้นเป็นตัวลูกพ่วงของ Isuzu FXZ 306 ตัวนี้นะครับ ตอนนี้ก็กำลังตกแต่ง ขัดสีหัวกันอยู่นะครับส่วนกระบะก็เสร็จแล้วนะครับสวยๆเลยนะครับ แม่ลูกราคาประกาศขายกันอยู่ที่ 1,950,000 นะครับ ถ้าลูกค้าเครดิตดีนะครับ แม่ลูกชุดนี้ก็น่าจะเกือบจะฟรีดาวนะครับ ถ้าใช้เงินดาวก็ใช้ไม่เยอะนะครับสนใจก็มาดูรถกันได้นะครับ เป็นรถห้างทั้งหมดนะครับนี่เลยครับ ตกแต่งเสริมความหล่อกันอยู่นะครับกันชนก็แบบย้ำและหุ้มกรอบเลสเลยนะครับ รถไม่เคยมีอุบัติเหตุมานะครับใช้งานไม่เยอะนะครับ แม่ลูกเป็นกระบะดัมสมิธแท้นะครับตัวนี้น้ำหนักบรรทุกน่าจะได้32 ตันกว่าเลยนะครับแม่ลูกหลังถนนนะครับ เป็นดัมสมิธนะครับแม่ลูกดัมสมิธแท้จดทะเบียนปี56นะครับ จัดไฟแนนซ์ก็คงจะได้อยู่ประมาณ2 ล้านกว่าบาทแน่นอนนะครับถ้าเครดิตดีนะครับราคาขายประกาศกันอยู่ที่ 1,950,000นะครับ สนใจก็โทรสอบถามรายละเอียดกันได้นะครับ เบอร์โทรศัพท์ก็โชว์อยู่ด้านหน้าวิดีโอนะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านเลยนะครับที่กดติดตามมาอยู่ทางช่อง YouTube และ Facebook นะครับ ก็ทุกๆภาคนะครับที่โทรเข้ามาที่เคยรับชมวิดีโอและกดติดตามมาอยู่นะครับก็ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ที่ได้กดติดตามมาอยู่นะครับบางท่านก็มีได้ซื้อรถบรรทุกไปจากกระผมแล้วก็มีหลายท่านอยู่นะครับโดยเฉพาะ ลูกค้า พี่น้องทางอยู่ทางที่อยู่ทางแถบภาคอีสานก็เยอะอยู่นะครับ ทุกเกือบจะทุกจังหวัดเลยนะครับก็ต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับที่กดติดตามกันอยู่นะครับ ก็ถ้าอย่างไรก็โทรมาทักทายได้นะครับอยากจะได้รถ อะไรตัวไหนไปเพิ่มเติมนะครับหรือจะเทิร์นแลกเปลี่ยนอะไรยังไงก็ โทรสอบถามกันได้นะครับ อยากจะขายรถเก่าซื้อรถใหม่ประมาณนี้นะครับก็ติดต่อแอดไลน์ทักทายเข้ามาได้นะครับ ด้วยความยินดีนะครับหรือคุณลูกค้าที่จะซื้อรถแบบจัดไฟแนนซ์นะครับ สนใจว่าเครดิตตัวเองจะจัดได้ไหมนะครับก็สามารถผู้ประกาศก็สามารถจะ เช็คกับบริษัทไฟแนนซ์ต่างๆให้ได้ แต่ก็ได้ไม่ลึกนะครับได้แค่พื้นฐานเบื้องต้นนะครับ ก็ประมาณ 40% นะครับ ไม่ถึง100นะครับถ้าเกิดจะเช็คกันจริงๆให้ถึง100ก็ต้อง เช็คกับไฟแนนซ์โดยตรงนะครับแต่ตรงนี้ก็เช็คผ่านไฟแนนซ์อยู่แล้วนะครับแต่ จะไม่ 100% ก็เนื่องจากว่าคือยัง เพราะว่าลูกค้าไม่ได้เซ็นตรวจนะครับก็ไม่สามารถตรวจเข้าไปลึกได้นะครับ ก็จะ เช็คแค่พื้นฐานเบื้องต้นให้คุณลูกค้าได้นะครับไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ เช็คคุณสมบัติพื้นฐานเบื้องต้นให้คุณลูกค้าได้นะครับว่าตัวท่านนั้นสามารถจะออกรถได้ไหมอะไรประมาณนี้นะครับ ก็สามารถเช็คพื้นฐานเบื้องต้นให้ก่อนได้นะครับรถที่อยู่ในคลิปวิดีโอนี้จัดไฟแนนซ์ได้ทุกคันเลยนะครับ ราคาก็ไม่แพงนะครับแต่ละชิ้นงานนะครับ สนใจก็ทักทาย add ไลน์เข้ามานะครับก็พยายามส่องมุมไกลๆให้คุณลูกค้าได้เห็นกัน หลายๆชิ้นงานนะครับ ที่เป็นรถเป็นแม่ลูกอยู่นะครับคุณลูกค้าจะซื้อแต่แม่อย่างเดียวก็ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Isuzu 36 หรือเป็น Isuzu Deca 270 นะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นรถที่มีระบบลากเกือบทุกคันนะครับ ก็เป็นแม่ลูกอยู่นะครับหรือจะเป็นซื้อแบบถังน้ำโบราณก็มีนะครับก็ประมาณล้านกว่าบาทนะครับ มีทั้ง Isuzu Deca 27 320นะครับนี่ตรงนี้ก็แม่320นะครับ Isuzu Deca ลูกถอดอยู่ตรงนี้นะครับ ก็หลากหลายเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ ตัวลูกอันนี้ที่ต้องส่องบ่อยก็เพราะว่าตัวแม่ อีซูซุ 36 ที่ประกาศขายกันอยู่ 1,950,000 เมื่อตะกี้นะครับที่กำลังขัดสีหัวอยู่นะครับ คือลูกพ่วงตัวนี้นะครับ ก็ในคลิปนี้ก็มีหลายรายการนะครับผู้ประกาศอาจจะประกาศ ประชาสัมพันธ์ทันบ้างไม่ทันบ้างก็ไม่ว่ากันนะครับแต่สนใจ อยากจะได้ชิ้นงานไหนไปใช้งานก็โทรทักทายแอดไลน์เข้ามาได้นะครับ ตัว Isuzu 306 เป็นตัว FYH ก็มีนะครับ12 ล้อจากศูนย์ของ Isuzu เลยนะครับก็มีนะครับเมื่อกี้นะครับที่ส่องผ่านไปนะครับ ขึ้นกระบะใหม่กันเลยนะครับ12 ล้อจากศูนย์ Isuzu เลยนะครับ ราคาตัวเดียวก็ประมาณล้านกว่าบาทมีระบบลากพ่วงนะครับ ตัวเมื่อกี้นะครับ ที่เป็น12 ล้อเอาเมื่อกี้พอดีประชาสัมพันธ์ไม่ทันนะครับก็ ผ่านไปแล้วนะครับ ที่ช่างกำลังต่อกระบะอยู่เมื่อกี้นะครับ ตัวลูกพ่วงอันนี้ก็ขายกันตามสภาพแต่ก็ใช้งานได้ปกตินะครับเป็นลูกดำลูกพ่วงดำนะครับ ตัวนี้ประกาศขายกันอยู่ในราคา 155,000 บาทนะครับ สภาพก็ใช้งานได้เลยนะครับเป็นอู่ของไทยเทเลอร์นะครับ อยู่แถบทางนครปฐมโน้นนะครับ นี่นะครับไม่ผุนะครับสภาพก็จะประมาณนี้นะครับแต่ก็ใช้งานได้อยู่นะครับ ราคาประกาศขายลูกพ่วงตัวนี้ก็ 155,000 บาทนะครับ ก็ใช้งานได้นะครับเป็นลูกพ่วงดำนะครับไม่ใช่ไม่ดำนะครับ ตัวแม่ก็เป็น Isuzu FYH นะครับที่ อยู่ด้านในโน่นนะครับที่กำลังขึ้นกระบะใหม่อยู่นะ ตัวนี้เป็นตัวลูก2คานนะครับราคาประกาศขาย 155,000 บาทนะครับลูกพ่วงตัวเมื่อกี้นะครับ ราคาไม่แพงนะครับแต่ละชิ้นงานที่อยู่ในนี้นะครับ ตัวนี้ก็เป็น ไอ้หลงมิตซูบิชินะครับนี่เลยครับกันชนงามๆแบบนี้ครับ260 แรงม้านะครับเป็น มิตซูบิชิไอ้หลงนะครับตัวเมื่อกี้นะครับราคา 800,000 กว่าบาทนะครับตัวเดียวมีระบบลากพ่วงนะครับ ตัวนี้เป็นวิกเตอร์นะครับปี61 10 น็อตล้อแล้วนะครับ ตัวนี้ ราคาประกาศขายกันอยู่ที่ 2,500,000 2,250,000นะครับตัวเมื่อกี้นะครับ ตัวนี้เป็น GY นะครับ12 ล้อจากศูนย์ฮีโน่เลยนะครับตัวนี้ก็ล้านกว่าบาทนะครับ ตัวนี้เป็นรถน้ำนะครับอีซูซุนางฟ้าแท้นะครับเครื่องเกียร์หัวเดิมราคา 650,000 บาทนะครับถังหมื่นกว่าลิตรนะ ตัวนี้เป็นฮีโน่เมกา ตัวนี้ถ้าจำไม่ผิด Hino Mega FM 2P นะครับ320 แรงม้า ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ตัวนี้น่าจะประมาณปี 50 นะครับนี่นะครับเครื่อง P11 คู่ตัวนะครับ ตัวนี้ก็ จัดไฟแนนซ์ก็เกือบจะฟรีดาวน์นะครับเป็นฮีโน่เมกา320 แรงม้า มีระบบลากพ่วงตัวเดียวก็ประมาณล้านหน่อยๆนะครับสนใจก็ มาชมรถกันได้นะครับเป็นฮีโน่320 แรงนะครับมีระบบลากพ่วง คุณลูกค้าจะซื้อตัวเดียวหรือซื้อลูกแม่ลูกก็ได้นะครับ จัดไฟแนนซ์ได้ทุกคันเลยนะครับเพราะเป็นรถห้างทั้งหมดนะครับ สนใจก็มาชมรถดูรถกันนะครับอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ นี่เลยครับ ชุดแต่งด้านหน้านะครับกันชนกรอบเลสอย่างสวยมีกระบองล่างนะครับ สวยๆเลยนะครับสภาพยางก็โอเคอยู่ ยางก็สวยยางก็ใหม่นะครับราคาประมาณล้านกว่าบาทนะครับ ไม่แพงนะครับตัวนี้เป็น FN 2K นะครับ 2K นี่ก็ราคาไม่แพงนะครับแต่พอดีเนื่องจากหลายคันจัดนะครับผู้ประกาศก็ไม่ได้จดใส่มือมาแต่ราคาการันตีว่าฟันธงว่าราคาต้องถูกใจแน่นอนนะครับแต่ ไม่สามารถจะประกาศได้กลัวผิดพลาดนะครับพลาดก็หลักหมื่นนะครับไม่กี่ตังค์นะครับ ตัวนี้เป็นรถโม่ 12 ล้อเปอร์เฟียนะครับ ตัวนี้เครื่องยนต์ P11C 320 นะครับตัวเมื่อกี้นะครับราคาก็ไม่แพงนะครับรถโม่ก็ถูกๆนะครับสนใจก็ไปใช้งานได้นะครับ ตัวนี้เป็น Isuzu Deca 320 แรงม้าแม่ลูกนะครับคุณลูกค้าจะซื้อตัวเดียวก็ได้นะครับหรือจะซื้อแม่ลูก แม่ลูกราคาประกาศขายกันอยู่ที่ 1,150,000 บาทนะครับไฟแนนซ์ถ้าเครดิตดีคือฟรีดาวน์นะครับ ตัวนี้วิกเตอร์นะครับก็ถ้าเครดิตดีก็ฟรีดาวน์เช่นเดิมนะครับ ก็สามารถเช็คเครดิตก่อน ได้นะครับได้พื้นฐานเบื้องต้นนะครับสนใจจะซื้อก็ทักทาย add ไลน์เข้ามาได้นะครับ ตัวต่อไปก็เป็นฮีโน่380นะครับ นี่เลยนะครับก็มาตกแต่งความหล่อกันอยู่อีกหน่อยเดียวนะครับก็เก็บสีเล็กๆน้อยๆนะครับ ตัวนี้เป็นลูกพ่วงอีซู36ตัวนี้เป็นลูกพ่วงอีซูเดก้านะครับตัวนี้ก็เป็นลูกพ่วง ที่อยู่ในนี้นะครับก็สามารถเกี่ยวกันได้ทุกคันนะครับตัวนี้เป็นมิตซูบิชินะครับ260 แรงนะครับ ราคาก็ประมาณ 800,000 กว่าบาทนะครับ สนใจก็อย่าลืมโทรมานะครับตัวนี้เป็น260 แรงม้านะครับมิตซูบิชิไอหลงเครื่องเกียร์หัวเดิมนะครับ260 แรงนะครับลูกพ่วงตัวนี้ก็ราคาเมื่อกี้ย้ำไป1ครั้งแล้วนะครับ ลูกพ่วงตัวนี้ราคา 155,000 บาทนะครับเป็นลูกพ่วงดำนะครับ นี่แหละครับพื้นสวยๆนะครับเป็นของไทยเทเลอร์นะครับ เป็นลูกพ่วงดำนะครับราคาประกาศขายกันอยู่ที่ 155,000 บาทนะครับ คุณลูกค้าสามารถไปใช้งานได้เลยเป็นกระบะดำนะครับ ตัวนี้เป็น Isuzu Deca 320 แรงม้านะครับแม่ลูกประกาศขายกันในราคา 1,150,000 ไฟแนนซ์ฟรีดาวเลยนะครับถ้าเครดิตดีนะครับ ตัวต่อไปเป็น Isuzu Deca 270 นะครับตัวเดียวราคาประกาศขายกันอยู่ที่ 1,250,000 นะครับมีระบบลากพ่วง จัดไฟแนนซ์ก็ถ้าเครดิตดีก็ฟรีดาวเลยนะครับหรือลูกค้าจะซื้อแบบแม่ลูกก็ได้นะครับก็เกือบจะฟรีดาวเหมือนกันนะครับ สนใจก็อย่าลืมโทรมานะครับ เบอร์โทรศัพท์ที่มีไลน์ก็โทร 0879481821 นะครับ ตัวต่อไปเป็น ฮีโน่ ตัวนี้เป็น GY นะครับฮีโน่ตัวยาว12ล้อแท้นะครับ แม่ลูกก็ราคาประมาณ ตัวนี้ก็น่าจะประมาณ 1.9 ล้านนะครับถ้าจำไม่ผิดแม่ลูก ตัวนี้ก็ประมาณ 800,000 กว่าบาทนะครับมิตซูนะครับไอหลง10 สปีด260แรงม้านะครับ M6 นะครับ เครื่องเกียร์หัวเดิมนะครับราคา 800,000 กว่าบาทนะครับมิตซูตัวเมื่อกี้นะครับ สนใจก็มาดูรถกันได้นะครับอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ จะซื้อแบบสดหรือจัดไฟแนนซ์ก็ทักทาย add ไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ หรือจะสอบถามพื้นฐานเบื้องต้นก่อนก็ได้นะครับโทรมาได้ทั้ง2เบอร์นะครับโทร 0879481821 ก็ได้นะครับเบอร์นี้โทรได้มีไลน์ได้ด้วยนะครับ นี่เลยครับตัวเดียวก็ได้นะครับตัวนี้เป็นตัววิกเตอร์นะครับปี 61นะครับตัวเมื่อกี้นะครับ ตัวนี้ก็เป็น 2K นะครับก็จะวนกันมาที่ภาพเดิมนะครับตัวนี้เป็นฮีโน่เมกา แม่ลูกราคา 1,150,000 ไฟแนนซ์ฟรีดาวนะครับถ้าเครดิตดี สนใจก็อย่าลืมโทรมานะครับเมกาตัวนี้ก็เป็น320นะครับ อีซูซูก็เป็น320แม่ลูกเหมือนกันนะครับราคาเดียวกันรถปีเดียวกันนะครับเป็นรถปี50ไฟแนนซ์ฟรีดาวนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านเลยนะครับที่กดติดตามกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีทุกท่านไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสนใจก็อย่าลืมโทรมานะครับสวัสดีทุกๆท่านครับ